โอเค เมื่อกี้นะครับที่เราเรียนกันครูให้เธอจดเรียบร้อย ลองอ่านการเรียงประโยคให้ครูหน่อยสิ การเรียงประโยคในภาษาอังกฤษอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม
การ
การเรียงอักษร
สอน
เพื่อ ประกอบคำในภาษาอังกฤษ
ใน ภาษาอังกฤษจะเรียงอักษรดังนี้
มีอะไรบ้าง
V
อ่า
M A M N
เหมือนที่ครูสอนเมื่อวานใช่ไหม มีอะไรบ้าง มีพยัญชนะก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วมีอะไรอีก
สระ
แล้วก็มี
ตัวสะกด
ตัวสะกด พยัญชนะนะครับ พยัญชนะครูจะให้ เอ่อ แล้วก็อะไรนะ
สระตัวสะกด
สระแล้วก็ตัวสะกด ตัวสะกด ครูจะ ให้เลข เป็นอะไรครับ เป็นอะไร เป็นหนึ่งเนาะ สระคือเลขสอง ตัวสะกดคือเลขสามในตัวอย่าง คือตัวอะไร ตอนนี้เรายังอ่านกันไม่ออกแล้วงั้นเราก็บอกเป็นตัวมา M
M A P
อ่า M A P M ออกเสียงอะไรครับ
P P
M นะ
M
เออ M M M เนาะ และในตัวเนี้ย ตัวไหนที่เป็นตัวสะกด
ตัว ข้างหลัง
ตัวข้างหลัง P คือตัวสะกด P P P ใช่ไหม
ข้างหลัง ใช่ค่ะ
อ่า M คือพยัญชนะ ครูใส่เลขหนึ่งไป A คือสระ ใส่เลขสองไป ตัวสะกดแม่อะไรครับ
แม่
P P P แม่เผอไม่มี ถ้าไม่มั่นใจให้กลับไปดู
แม่โก
เอเดนอย่าทำอย่างนั้น
แม่โก
แม่อะไรครับ
แม่โก
แม่กกเหรอ
โก
เออ แม่กบ ในการเรียง อักษรในภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งครูสอนคราวที่แล้ว ต่อไปนะครับ มาดูคำอ่ะอ่านคำให้คุณหน่อยสิ คำ
คำ
อืมหนึ่งสองสาม
คำในภาษา อังกฤษจะประกอบด้วยพ ยัญชนะสระและตัวสะกด
อ่ะพอ เหมือนกันไอ้นี้ดูนี่ดูนี่ ชมพู่ดูนี่ วิชพลดูนี่ ไอเนี้ยเป็นหนึ่งคำหรือยัง เป็นหนึ่งคำหรือยัง
หนึ่ง
อ่าหนึ่งคำ หนึ่งคำเนี่ย จะประกอบด้วย อย่างน้อยนะ คือตัวนี้ บางครั้งครูก็จะเขียนเลขหนึ่งบางครั้งครูก็จะเขียนแบบนี้ ถ้าครูไม่เขียนเลขหนึ่งครูจะเขียนพอพานโอเคไหม พอพานคือพยัญชนะ สอเสือคือสระ ตอเต่าคือตัวสะกดแล้วแต่สะดวก ในหนึ่งคำ ประกอบด้วยอย่างน้อย กี่อย่าง อย่างในภาษาไทยอ่ะเช่นคำว่า ดี ประกอบด้วยอะไรครับ
ดอเด็ก
ดอเด็กคือ
ดี
รู้แล้วดอเด็กคือพยัญชนะสระหรืออะไร
พยัญชนะ
อ่าคือพยัญชนะอ่าครูก็เขียนพอพานเล็กหรือว่าครูจะเขียนเลขหนึ่งก็ได้ เนาะ แล้วสระอีเนี่ยเหรอคืออะไร
สระ
อ่าสระอีคือสระเห็นไหมอันนี้มีตัวสะกดไหมครับ
ไม่มี
แต่อ่านเป็นหนึ่งคำไหม
อ่านไปหนึ่ง
เออมันก็คือหนึ่งคำเพราะฉะนั้นในหนึ่งคำเนี่ย มีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือมีแค่ พยัญชนะกับสระพอแล้วได้หนึ่งคำ เอ่อ อีกอันหนึ่งแบบที่สองก็คือมีมีอะไรครับ เช่น ดินอ่ะดิน อันนี้มีมีกี่อย่างนี่อันนี้มีกี่แบบ
มีสาม
วรชิตอันนี้มีกี่แบบครับ ประกอบด้วยกี่กี่ส่วน
สามแบบ
อืมสามแบบสามส่วนเนาะ อันนี้มีกี่ส่วนเนี่ยคำว่าดี
สองส่วน
อ่ามีพยัญชนะสระหรือเธอจะเขียนเลขหนึ่งเลขสองก็ได้ ต่อไปดินเนี่ยมีสามส่วนใช่ไหมอ่าอันไหนคือตัวสะกด
ตัวสะกดนอนหนูครับ
นอหนูเลขสามไปเลย สระล่ะ
สระสระอีครับ
อืม ที่เหลือเป็น
หนึ่งครับ
เป็นพยัญชนะคำนี้ครับมีพยัญชนะ มีสระมีตัวสะกดครบเลย ในภาษาไทยเห็นไหม สระอยู่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับแต่ในภาษาอังกฤษเราต้องเรียงแบบนี้ครับหนึ่งสองสาม อันนี้คือหนึ่งคำในภาษาอังกฤษยกตัวอย่างเช่นคำว่า บอ
กำลัง
B A L L
B
อ่า
B A L
อ่าบอกให้ครูหน่อย ตัวไหนคือพยัญชนะ
ตัวที่หนึ่งครับ
B กับ
B
A ค่ะ
พยัญชนะนะ
A
พยัญชนะคือตัวอะไรครับ
B ครับ B
อ่า B คือพยัญชนะอ่าตัวไหนคือตัวสะกด
L
มันมี L สองตัว
L
L หน้าหรือ L หลัง
L หน้า
เอออันนี้ที่เหลือก็ต้องเป็นสระนะครับก็คือตัวสะกดเนี่ยตัวสะกดของแท้เรียกว่าของแท้น่ะเป็นตัวสะกดที่อยู่ติดกับสระถ้าอยู่ข้างหลังเนี่ยอาคุณเติม L ให้แปดตัวถึงหรือเปล่าไม่รู้ไอ้พวกนี้เป็น L เหมือนกันนะเป็นตัวสะกดจริงไหม
จริง
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงครับ
ตัวสะกดจริงๆคือตัวนี้มันอยู่ติดกับสระอันนี้เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจเนาะต่อไปอันนี้ครูไม่แน่ใจว่าเธอจะเข้าใจไหมเนาะอ่าอันนี้เราเรียนเรื่องการเรียงอักษรเราเรียนเรื่องคำครับเรื่องที่หนึ่ง
คำ
ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องพยางค์รู้จักพยางค์ไหม
รู้จักครับ
อืมพยางค์คำว่าพยางค์นี่มีกี่คำ
พันยังสองคำยัง
พระพระกับยางใช่ไหมกินมีกี่พยางค์
หนึ่งพยางค์
พัดลมมีกี่พยางค์
หนึ่งสองพยางค์
Sunday มีกี่พยางค์
สองพยางค์
October มีกี่พยางค์
สามพยางค์
เออเธอได้ยินเสียงเปลี่ยนกี่รอบก็แค่นั้นแหละอ่ามาดูพยางค์ในภาษาอังกฤษนะครับพยางค์ในภาษาอังกฤษเดี๋ยวครูจะอ่านให้เธอเขาบอกว่าพยางค์ใหม่ในภาษาอังกฤษอ่าดูด้วยชี้ด้วยสิไอ้ที่ครูอธิบายเนี่ยเธอชี้ถูกไหมพยางค์ใหม่ในภาษาอังกฤษจะเกิดขึ้นเมื่อมีตัวไหนก็ได้นะครับ A E I O U ห้าตัวเนี้ยเนี่ยเกิดเมื่อเกิดเมื่อ A E I O U ตัวไหนก็ได้ตามหลังตัวสะกดงงไหมงงอยู่เนาะดูคำนี้ครับดูคำนี้ อืมอันนี้อ่านสิเออเธอยังครูยังสอนอ่านสะกดคำไม่ถึง
B D
D A อ่านว่าดาครับ D
D
แล้วก็ A เป็นสระอานะครับเดี๋ยวเราจะเรียนกันต่อไปอ่านว่าดา และทีนี้ ครูเติม T หนึ่งตัว ตอนนี้มีกี่พยางค์ ฮะ มีกี่พยางค์
สอง
มีสองเหรอ
ใช่หนึ่งหนึ่ง
ใช่เหรอ
หนึ่ง
ครูเห็นแค่พยัญชนะสระตัวสะกดอ่านว่าแดด
แดด
มีกี่พยางค์
หนึ่งพยางค์
อืม ทีนี้อันนี้แดดนะ แดดมี หนึ่งพยางค์ ต่อไป ดาเหมือนเดิม วางไว้บนโต๊ะเลย เดี๋ยวครูจะตรวจให้ อันที่สองแดดเหมือนกัน อ่าดูนี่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  เขาบอกว่าไงครับพยางค์ใหม่เดี๋ยวก่อนนะ พยางค์ใหม่ พยางค์ใหม่อ่านซิหนึ่งสองสาม พยางค์ใหม่เกิดเมื่อ A E I O U ตามหลังตัวสะกดใช่ไหม อันนี้มีอะไรตามหลังตัวสะกดมีอะไรตามหลังหรือเปล่า วิชพล ตอนนี้ตัวสะกดมีอะไรตามหลังไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ครูใจดีครับเติม S M L C Q R
S
B
U
ครูเติมไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เกิดพยางค์ใหม่หรือยัง เกิดไหม
เกิดจาก
เกิดเหรอ
ไม่เกิดจาก
เธออ่านนี้ดีๆนะ พยางค์ใหม่เกิดเมื่อ A E I O U ตัวไหนก็ได้หนึ่งตัวตามหลังตัวสะกดอันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เกิดพยางค์ใหม่หรือยัง
ยัง
ยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังอ่านว่า that ใช่ไหม อืม กับอีกอันหนึ่ง คำเดิมนี่แหละ ดา แล้วคุณเติม t แล้วคุณเติม a ไปหนึ่งตัว เกิดพยางค์ใหม่หรือยัง
เกิดแล้วค่ะ
ทำไมถึงเกิด
เพราะเอเป็นสระ
อืม แล้วตัว t เนี่ย ตัว t ตัวเนี้ยพอ a ตามหลังมันนะ มันจะไม่เป็นตัวสะกดของไอ้นี่อีกแล้วแต่มัน ไม่ใช่ทุกกรณี บางตัวก็อ่านรวมบางตัวก็อ่านไม่รวมอ่ะแต่ในกรณีนี้ T ตอนแรกอ่านว่า that ใช่ไหม พอมี A ข้างหลัง A เนี่ยมันก็ไม่เป็นตัวสะกดของมันอีกแล้ว อันนี้กลายเป็นสองพยางค์เป็นอะไรครับ เป็นดาอะไรครับ
ดา
ดาถาสำเนียงไทยก็ data เออ data เห็นไหมครับ อันนี้ดา ถ้าเราจะแยกนี่ไง พยัญชนะหนึ่งสองอันนี้มีตัวสะกดข้างหลังใช่ไหมเออมีสระข้างหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นตัวสะกดอยู่ไหม
ไม่เป็นแล้วค่ะ
เป็นพยัญชนะให้กับตัว A ต้องดูแลตัว A ไง เข้าใจหรือเปล่าวิชัยพล
เข้าใจ
เข้าใจว่า
เข้าใจว่าตัวเองต้องปกป้อง
ตัว A ต้องปกป้อง ตัว A ต้องปกป้องอะไร
ปกป้อง
ตัว T เนี่ยต้องดูแลตัว A เพราะฉะนั้นตัว T ไม่ใช่ตัวสะกดมาแล้ว ก็กลายเป็นพยางค์ใหม่ก็เป็นหนึ่งสองอันนี้ตอนนี้อ่านว่า data ใช่ไหมเหมือนเดิมเราได้คำว่า data แล้ว data ครูเติม S ตัวหนึ่งมีกี่พยางค์
มีสอง
มันก็ยังมีสองพยางค์เพราะอะไรครับ
เพราะ S เป็นตัวสะกด
เออมี S เป็นตัวสะกดและไอ้พวกเนี้ยยังไม่มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอออ่าแล้วครูใจดีอีกอืมครูเติม O ไปตัวหนึ่งมีกี่พยางค์ตอนนี้
มีสามพยางค์
เพราะว่า
เพราะว่า O เป็นสระ
เออเพราะว่า O เป็นสระเป็นอะไรครับเราได้ data ละ S O เป็นสระ O อ่านว่า
Data O
S S ออกเสียง
เซอร์
อืม S บวก O เป็น
เซอร์
S บวก O เป็น
เล
S บวก O เป็น
โ
โซใช่ไหม
โซ
อืมเป็นโซใช่ไหมครับอันนี้ก็เลยเป็น data so
ดาโซ
อืมตอนนี้มีกี่พยางค์ครับ
สามพยางค์
ครูเติม N ไปหนึ่งตัวมีกี่พยางค์
สาม
มันก็ยังสามพยางค์ใช่ไหมยังไม่เกิดพยางค์ใหม่ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ยังเป็น ครูใจดีอ่ะครูเติมไปอีกสองตัว มีกี่พยางค์
มี
อันนี้คือ I อันนี้คือ C
มีสามพยางค์
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
สี่พยางค์อ่ะพยางค์ที่สี่เริ่มตรงไหน
สี่พยางค์ พยางค์ที่สี่เริ่ม
เริ่มตรงตัวไหนอ่ะ
ตรงนี้ค่ะ
เริ่มตรงตัว N ใช่ไหมอ้าวเก่งปรบมือให้เพื่อนเก่งมากอืมแสดงว่าเธอเข้าใจแล้วเนี่ยครูคิดว่าเธอจะ เข้าใจเพราะว่ามันซับซ้อนนิดหน่อยอ่ะเรามาดูว่ามีกี่พยางค์ หนึ่งสองเราได้หนึ่งแล้วนะ หนึ่งสองเราได้อีกหนึ่งเป็นสองละ หนึ่งสองเราได้อีกหนึ่งละ เนี่ยครับอันสุดท้ายมีตัวสะกด
สี่พยางค์
หนึ่งสองสามเป็นอะไรครับเนี่ย Data Sonic
สี่พยางค์ โซนิโซนิ
อืม Data Sonic
โซโซ
อ่าโอเค
โซ โซ โซ
อันนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูจะปล่อยกินข้าวละ เดี๋ยวช่วงบ่ายเธอมาจดนี่ในช่องของพยางค์ของเธอโอเคไหม
โซ
อืมถ้าเธอเข้าใจแบบนี้เราก็จะอ่านออกกันง่ายขึ้นโอเคเนาะ
โซ
อ่ะโอเค
โซ โซ โซโซโซ